สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาเที่ยวที่มาเลเซียนะคะ แล้วก็ วันนี้จะมารีวิวโรงแรมให้ดูแล้วกัน เป็นโรงแรม ห้า ดาวของที่มาเลเซียกัวลาลัมเปอร์นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าห้องข้างในจะเป็นยังไงนะคะ Can I check in please? ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการเช็คอินที่นี่ให้ฟังละกัน เมื่อเวลาทุกคนมาถึงที่นี่เนาะ ก็ต้องเตรียมเอกสาร booking เนาะ อาจจะต้อง cap screen มาเพราะว่าอินเทอร์เน็ตที่เนี่ยแบบค่อนข้างแบบว่าช้าอะไรเงี้ย ก็หนึ่งก็คือ cap เอกสารที่เรา booking อะ ไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็พาสปอร์ต แล้วเขาก็จะมีอันที่สามก็คือเขาจะให้ sign condition เนาะให้เราอ่าน แล้วก็ electronic sign condition ว่าคุณจะรับ ข้อตกลงอันนี้ไหม อันที่สี่ก็คือจะมีการมัดจำนะคะ มี deposit อีก ห้าร้อย ริงกิตนะคะ แล้วก็หลังจากถ้าสมมติว่าเขาอะตรวจสอบแล้วหลังจากที่เราเช็คเอาท์อะว่าทุกอย่างแบบโอเค ไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคืน deposit ให้เราถ้าเป็น in case ว่าคุณจ่ายเป็น cash เนาะ แต่ถ้าคุณจ่ายเป็นเครดิตอะ เขาจะ cancel transaction แล้วภายใน เจ็ด วันหลังจากที่ cancel อ๋ออันนี้ลง ไปค่ะ ขนลุกมากทุกคนคือห้องอะ ดูจากสเกลแล้วนะแต่ละห้องอะฝั่งเราอะจะมีสองห้องฝั่งเนี้ย แล้วก็คือ ไม่รู้ว่าห้องจะใหญ่ขนาดไหนตื่นเต้นอะ ถึงแล้วว่า เฮ้ยสองฟุต ห้องใหญ่มาก กำลังอึ้งอยู่ว่าห้องมันใหญ่ มาก ก็อ่ะทีละทีละส่วนเลยก็คือตรงนี้ก็เป็นส่วนโซนทำงานเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ต่างๆ โอ้ my god ใหญ่มาก แล้วก็นี่โอ้โหเป็นโซนวางรองเท้า อันนี้ แล้วก็คือเหมือนว่าถ้าใครแบบมาทำงานที่นี่เป็นระยะเวลายาวเนาะมันก็จะเหมาะแบบมีโต๊ะทำงาน แล้วก็มีเอาตรงนี้มีปลั๊กชาร์จให้นะคะ มีปลั๊กชาร์จแอร์แล้วก็นี่อะไร อันนี้ก็คือทางคิดว่าเปิดไม่ได้เนาะมันน่าจะเป็นมันน่าจะไม่ไม่ได้ให้เดินออกไปอะแล้วก็ นี่คืออะไร นี่คืออะไรก็คือดูทีวี แล้วนี่ อ๋อ เป็นวิวเมือง คือห้องกว้างมากค่ะทุกคน ถัดมานะคะ ก่อนที่เราจะไปโซนข้างในก็ตรงนี้ก็มีปลั๊กเนาะ ข้างหลังอันนี้ก็จะแบบเป็นครัว มีแก๊ส มี อ่า ตัวดูดความร้อนเนาะ แล้วก็ เฮ้ย มีกระทะ มีกระทะค่ะ มีเขียงค่ะ คือแบบ เดี๋ยวดูว่ามีมีดหรือเปล่า แบบพวกเครื่อง โอเค เปิดอย่างนี้ อันนี้ตู้เปล่าเนาะ อันนี้เป็นแบบถุงพลาสติกอะไรอย่างนี้ อ่ะ ตู้เย็น เมื่อตรงนั้นอาจจะพวกแบบช้อนส้อมเนี่ยต้องเตรียมมาเอง ไม่ว่ะเฮ้ย ทุกคนคือที่เปิดขวดไวน์กระบวย คือมีครบทุกอย่าง คือมีครบทุกอย่างจริง เอาจริงเหอะ มีมีด มีอีเกียด้วยนะ เฮ้ย มันดีมากก็คือแบบ สบาย ของวางก่อน อันนั้นคืออะไรอะตู้เปล่า แล้วก็แบบดูเวฟดิโบชบูชปะบูชจานนะคะ คิดว่าเป็นของอีเกียเหมือนกัน อันเนี้ยลักษณะละ มาดูตู้เย็น โหกว้างมากเย็นด้วยเอาจริง คือพร้อมใช้อ่ะ แล้วก็มีแช่โซนน้ำแข็งด้วย มีถาดน้ำแข็งให้ด้วย คือดีมาก คือแบบทุกคนมันดีมาก ไปค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราดูตรงนี้ต่อ อ่ะ อันนี้เป็นตู้เฉยๆเนาะ แบบเผื่อซื้ออะไรมาเติมกับคงกับข้าว ทิชชู่ ทิชชู่เยอะมาก ทิชชู่เยอะมาก อันนี้อะไร มาดูกันทุกทุกคนอันนี้อะไร มาลุ้นกันนะคะ หนึ่ง สอง โอ้ my god ทุกคน เครื่องซักผ้า นี่อะไร คิดว่าจะมีผงซักฟอกปะ ไม่มี คือ คืออะไร คือต้องขนาดนี้เลยปะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีผงซักฟอกว่ะ ด้วยก็คือ ไม่ต้องห่วงว่าไม่มีทิชชู่เนาะ ข้างล่างมีเปิดได้ไหม เปิดได้ค่ะ เป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดห้องน้ำ มีครบครันเลยทีเดียว จะเจอกับอะไร ทุกคน มันเป็น walk-in closet เดี๋ยวเราเปิดไฟก่อน มันเป็น walk-in closet ทุกคน มีไดร์เป่าผมด้วยนะ แล้วก็มีเตารีดด้วย มีไม้แขวนให้พร้อม เราไปดูกันดีกว่าว่าเปิดอีกห้องนึงเราจะเจออะไร คือห้องน้ำ walk-in closet นะคะ แล้วก็เป็นห้องนอนนะคะ อ่า นี่เราเจอไฟแล้ว ไฟก็จะอยู่ในส่วนของห้องนอน แล้วก็เปิดจะได้ walk-in closet จะได้แบบสว่าง นี่ เตียงนะก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็แบบ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวเมือง ซึ่งห้องนี้นะคะ ก็สามารถทะลุไปโซนทำงานได้ ถ้าแบบว่าไม่อยากทำงานแล้วก็ปิดใส่ค่ะ คือดีมากกว้างมาก เอาจริงเถอะ ในห้องนี้นะคะ ทั้งหมดนะ เรามีแอร์ทั้งหมด สาม ตัวใหญ่เลยนะคะค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังจะมาเที่ยวมาเลเซียกัวลาลัมเปอร์นะคะ ก็ขอให้ที่นี่เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งของคุณนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบการมาเป็นกลุ่มนะคะ การมาเป็นครอบครัว การเช่ารถแล้วก็ขับรถเองเที่ยวอะไรอย่างนี้ แล้วชอบห้องขนาดกว้างใหญ่แบบนี้นะคะ ที่นี่ก็คือตอบโจทย์มากเลยค่ะ จะมีทั้งในส่วนของสระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนสนะคะ ที่แบบว่าคุณสามารถใช้บริการได้อย่างแบบไม่จุใจไม่อั้นเลยทีเดียวเชียว คลิปนี้นะคะ มีสาระมากๆเลยสำหรับ YUUMIN Channel นะคะ แล้วก็ขอให้คลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นประโยชน์กับทุกคนที่แบบว่ากำลังลังเลที่พักในกัวลาลัมเปอร์นะคะ ว่าจะพักแบบไหนดีสำหรับที่นี่นะคะที่เราพักก็คือ defaceplatinumsuite นะคะ ก็ยังไงก็เราก็ขอจบการรีวิวโรงแรม ห้า ดาวที่กัวลาลัมเปอร์เท่านี้นะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ หวังว่าข้อมูลที่มานำเสนอวันนี้นะคะ จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอไปว่ายน้ำก่อนค่ะ คนเราก็ฝากกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ ชั้นฝากกระเป๋าของโรงแรมนี้จะอยู่ชั้น สี่สิบห้า นะคะ นี่ สี่สิบห้า ถ้าสมมติว่าใครอ่ะต้องการจะเที่ยวต่อนะ ที่นี่นะคะ เช็คเอาท์เวลา สิบสอง นาฬิกานะคะ แล้วถ้าใครต้องการที่จะเที่ยวต่อหรือมี flight บินดึกอ่ะ คุณสามารถฝากกระเป๋าไว้กับทางโรงแรมได้ ก็คือแจ้ง reservation ข้างหน้าเนาะ แล้วก็เขาจะพาขึ้นมาชั้น สี่สิบห้า เพื่อมาฝากกระเป๋า ตอนนี้เราฝากเรียบร้อยแล้ว แล้วเรากำลังจะไปข้างล่างนะคะ ลงไปเที่ยวต่อเนาะ ประมาณนี้